เต็มที่ด้วยกันได้ เบอร์กามอตดีท็อกซ์แชมพูแชมพูสูตรประจุบวกช่วยขจัดสารตกค้างบนหนังศีรษะและเส้นผม ยาแก้ไอไบโซวอน ใหม่แบรนด์วีต้าพรุนพลัสเข้มข้นขึ้นเพิ่มทั้งเนื้อพรุนเพิ่มทั้งผิวพรุน
ผมจะเปิดโอกาส ให้คริสได้สัมภาษณ์
Justin Bieber
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะคุณผู้ชม สุดท้ายแล้วเนี่ยคริสก็มาญี่ปุ่นมาถึงโอซาก้าจนได้ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยค่ะ และอีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยคริสก็จะได้เจอศิลปินหนุ่มที่อายุเพียงแค่ 16 ปี แต่ตอนนี้เนี่ยดังที่สุดในโลก มีแฟนคลับเยอะที่สุดในโลก Justin Bieber ค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับ ภารกิจที่วูดดี้จะมอบหมายให้กับคริสไปทำแทนก็คือการไปสัมภาษณ์ศิลปินที่ดังที่สุดในโลกขนาดนี้ ด้วยวัยเพียง 16 ปี Justin Bieber ได้ทำลายทุกสถิติวงการเพลงที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์ครับด้วยจำนวนแฟนคลับที่มากที่สุด ศิลปินที่อายุน้อยที่สุดที่มีอัลบั้มติดอันดับหนึ่งบิลบอร์ดชาร์ตและจำนวนครั้งที่คนเข้าไปคลิกดูคลิปของเขาใน YouTube กว่า 1,000 ล้านครั้งครับ อะไรที่ทำให้เด็กหนุ่มอัจฉริยะคนนี้มาไกลได้ขนาดนี้ เดี๋ยวคริสจะพาพวกเราไปพบกับเขาแน่นอนฮะ
คริสกำลังจะต้องไปพบศิลปินระดับโลกที่สาวๆวัยรุ่นกรี๊ดกันทั่วโลก และคริสก็เดินทางมาไกลแบบนี้เนี่ย แน่นอนค่ะคริสต้องเตรียมตัวให้พร้อมทั้งเสื้อผ้าหน้าผมแถมยังต้องมั่นใจในทุกเรื่องอีกด้วย เพราะผิวที่แตกต่างก็ต้องการการดูแลที่แตกต่าง และกระติกช่วยเพิ่มความอ่อนโยนให้กับจุดซ่อนเร้นโดยไม่ทำลายสมดุลตามธรรมชาติ ให้คริสรู้สึกสะอาดมั่นใจค่ะ ถึงแม้จะตื่นเต้นที่ต้องมาสัมภาษณ์ศิลปินวัยรุ่นอันดับหนึ่งของโลก คริสก็ไม่ลืมที่จะเก็บภาพประทับใจไว้เป็นที่ระลึกสำหรับการเดินทางครั้งสำคัญครั้งนี้ค่ะ วิวที่โอซาก้าสวยขนาดนี้เนี่ยถ่ายภาพเป็นพาโนรามาแบบ3มิติเก็บไว้เยอะๆเลยดีกว่า จะได้มีมุมมองเก๋ๆไปอวดเพื่อนๆ
เอาละครับ Justin Bieber เดินทางมาโอซาก้าครั้งนี้ เพื่อพบกับแฟนคลับสุดพิเศษจำนวน 200 คนเท่านั้นครับ ที่คัดเลือกมาจากบรรดาสาวๆที่หลงใหลคลั่งไคล้รอคอยและกรี๊ดที่จะพบ Justin Bieber อย่างใจจดใจจ่อ แต่ ขอโทษทุกคนที่โอซาก้าตอนนี้นะครับ เพราะจัสตินต้องมาคุยกับคริสหอวังก่อนที่หลังเวที
พี่วูดดี้ช่วยคริสด้วยช่วยคริสด้วยโอ้ยเหนื่อยมากเลยเนี่ย พี่คะหนูขอโทรหาพี่วูดดี้ได้ป่ะคะ ไม่ได้ ทวิตหาพี่วูดดี้ก็ได้ พี่วูดดี้คะเวลาคริสตื่นเต้นอะไรมากๆคริสจะ paranoid ไปก่อนอย่างเงี้ยก่อนเข้าห้องเนี่ยพี่วูดดี้มีแบบวิธีอะไรที่แบบ นอกเหนือจากการหายใจเข้าหายใจออกแล้วพี่หนูว่าต้องทำอะไรอีกอะหนู paranoid
คุณไม่ต้องฝึกจิตคุณต้องฝึกจิตว่าคุณกำลังเดินเข้าไปคุยกับผู้ชายคนนี้อายุ16 ปี เป็นชาวต่างชาติเขาก็คือคนที่ชื่อ Justin Bieber
อืม
ลบไปเลยว่ามีคนกรี๊ดเขาเยอะขนาดไหน คุณกำลังเดินเข้าไปในห้องห้องหนึ่งเจอคนคนหนึ่งแล้วคุณไม่ใช่แค่คุยกับเขาคุณจะต้องบอกตัวเองนะ อย่ากลัวว่ามีกล้องตั้งอยู่ทำใจให้สบาย และมีความสุขกับมัน แล้วคุณจะต้องบอกตัวเองนะก่อนสัมภาษณ์ว่าโอกาสแบบนี้หาไม่ได้แล้ว ถ้าพลาดแล้วพลาดเลย หน้านอยมันจะออก หน้าความกลัวมันจะออก คุณจะต้องมีความสุข โอกาสที่คุณได้เนี่ยมันคือโอกาสที่หาได้ยากมาก ผู้หญิงทั่วโลกอยากจะได้อยู่ใกล้ชิด Justin Bieber แต่คุณจะได้คุยกับเขาอะ
พอแล้วไม่ต้องแล้วพี่
อ๋อ คิดซะว่าแค่นี้คิดซะว่าเขาเป็นแค่ผู้ชายคนนึง
ค่ะ
ไม่ได้หน้าตาดี
น้องชายคนหนึ่งอายุ16ชื่อ Justin Bieber เอง
อะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็จะมีความสุขแล้วมันจะสบายเข้าไปก็ยิ้ม
อืม
ยิ้ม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 นะแต่ถ้าเกิดว่า
ไม่
ตื่นเต้นจริงๆเนี่ยที่แนะนำก็คือว่า ให้ทำใจ
โอ้โหพี่ขอบคุณมากค่ะพี่
แล้วถ้าเกิดว่าทางการสัมภาษณ์ครั้งนี้ออกมาแย่เนี่ย
หนูตาย
ผมจะโกรธมาก แต่ว่าคนในเมืองไทยอ่ะจะโกรธขนาดไหนเจ้าของรายการWoodyTalk เกิดมาคุยจะโกรธขนาดไหนดีกว่านะไม่ต้องคิดว่าแบบว่าบีเบอร์จะรู้สึกไงดีไหม
หนูมั่นใจ
ผมไม่เคยส่งใครไปสัมภาษณ์แทนผมนี่เป็นครั้งแรกเพราะผมเชื่อว่าคุณทำได้
หนูมั่นใจหนูทำได้ คุณผู้ชมค่ะคุณพารานอยมากแต่ไม่ได้ค่ะเราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดค่ะเดี๋ยวเขาเดินเข้ามาใช่ไหมคะเราต้อง มั่นใจสวย เราเป็นแบบ รายการเดียวที่ได้สัมภาษณ์ในเอเชียทั้งหมดเลยค่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้ดีที่สุดค่ะ พี่หนูขอสวดมนต์ก่อนนะคะ
สู้ๆนะครับคริสเอาละครับตอนนี้คริสหอวังพร้อมแล้วล่ะครับหรืออาจจะไม่พร้อมเนาะที่จะสัมภาษณ์เด็กอัจฉริยะอันดับหนึ่งของโลกตอนนี้ Justin Bieber แต่ตอนนี้จัสตินก็เดินทางเข้ามาพบคริสแล้วนะฮะ พร้อมกับลุคเด็กแว่นซะด้วย ดูสิครับว่าการพูดคุยในครั้งนี้จะเป็นยังไง เอาใจช่วยคริสด้วยนะครับ
My name is Chris. Chris. Anyways, I know that so many people are so jealous of me right now, including all the press outside, because they all want to come in and we're the only TV show in Asia to get exclusive interview with you. So very nice meeting you again.
Nice meeting you too.
Can you say hello to all the Thai fans that are watching right now?
Come here, look at the camera. All right, what's up, Thai fans? Thanks for watching. I'm glad to be here. I'm with this lovely lady. She's gorgeous.
Is the fan in America and in Asia, are they different? Oh, of course they scream for you, but are they different?
Yeah.
Like how do they act?
No, I mean, the fans are pretty much the same. They both scream really loud, and they both are really, They want to really get close to me, but the fans in Asia so far have been really like respectful of your space. Like they won't come up and like
Yeah, and you.
try to grab you and stuff. Yeah.
What do you know about Thailand? What else do you know about Thailand?
Thailand,
Food?
Food, yeah, it's spicy.
Spicy. <laughs> Have you ever tried?
Yeah. Yeah, Thai food, yeah.
Do you remember what kind?
I don't know, I just remember there was rice.
Rice and spicy.
Spicy.
<laughs> Anyways, we have a very unique thing, which is language. Can you please say like hello in Thai for us?
Okay, what is it?
สวัสดี
สวัสดี
I love you Thai fan.
Okay, cool.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนไทย
คนไทย
ผมรักคุณ
ผมรักคุณ
<laughs> Thank you. That's very good.
ช่วงแรกผ่านไปได้ด้วยดีนะครับคริส และนี่คือเจ้าของสถิติที่ไม่เคยมีใครทำได้ในโลกครับด้วยจำนวนพันล้านครั้งที่คนเข้าไปชมผลงานของ Justin Bieber ใน YouTube เขาจะรู้สึกยังไงครับที่ตัวเองโด่งดังขนาดนี้
I found you on YouTube
Yes.
last year.
Really?
I'm so late. And by the time I look at your YouTube, you had like so many viewers already. And now it's like a billion.
Yeah.
It's a billion. How do you feel? It's a super number. I can't believe it.
It's crazy, I'm really glad that all my fans are supportive online, and that's really how I got my start. I started posting videos on YouTube, so to have the #1 video on YouTube is really special to me.
It's, of course it's special, but like, how do you feel? Like, do you ever imagine that you would have a billion hit on your video?
It's crazy. I mean, I don't know if it's a billion, but it's a high number, which is <laughs> crazy to me.
So with all the clips together, you post how many do you remember?
Yeah, before really the fame started, it was about 15 videos that were posted.
In that 15 videos, if I asked you to choose one video for the fans to like really see, this one you can't miss.
I sang So Sick by Ne-Yo.
So Sick by Ne-Yo. I have to search that.
Yeah, it's good. I was singing on stage at this talent contest, and it was cool.
Anyways, with this YouTube, like a billion hit viewer, a lot of people and a lot of fans in Asia are thinking that like, oh, Justin Bieber's going to be the next Michael Jackson. He's going to be so famous, and we have hope in him. Do you think you're going to get to that level? And
I think that it's possible. I think anything's possible. But I think that I got to, Michael Jackson worked really hard, so I just have to remain humble and like remember that the sky's the limit, and just I got to work hard.
Who would be your favorite artist?
My favorite artist? Well, I like Michael Jackson, Usher.
Of course. <laughs>
I like Ne-Yo. I like, who else do I like?
Any girls, like divas?
Yeah, I like Beyonce.
Cool.
I like,
Gaga?
I think she's really cool.
ช่วงหน้าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อคริสเต้นกับ Justin Bieber และเตรียมพบกับเสียงกรี๊ดดังๆจากสาวๆในโอซาก้า กับมินิคอนเสิร์ตของจัสตินครับ หลังจากนั้นดีกรีความฮอตจะเพิ่มขึ้นครับ เพราะผมจะเดินทางไปอินเดีย เพื่อพูดคุยกับพิงกี้สาวิกาไชยเดชห้ามพลาดครับ